สวัสดีครับ
วันนี้เดือดมากเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เรียกว่าสนุกมากๆครับผม เรียกว่าเป็นเหมือน community บาสเกตบอลใหม่ที่เรียกว่าเจอดาราทุกคนที่มาเล่นและเก่งกันทุกคนเลยครับผม เรียกว่าสนุกและ enjoy มากๆครับ
อืมตื่นเต้นกว่าเกมคือตื่นคือการได้เจอพี่ดาราเหรอ
สุดๆครับ
หรอ
ผมช็อกมากเจอพี่มีพี่กระทิงคือเก่งกันสุด
เออ
จะพูดว่านอกจากเจอเอ่อเพื่อนๆพี่ๆดาราว่าตื่นเต้นแล้วเจอนักกีฬาบาสเกตบอลตื่นเต้นกว่าเดิม
อืม
แล้วน้องๆแบบเก่งมากใช่ไหม
เพราะว่า
ใช่
เก่งเก่งก็ว่าเรื่องหนึ่งส่วนสูง
โอ้ไม่พี่เจษเรายังไม่ชินหรอ
เรายังไม่ชินหรอกความสูง
เรามีตัวตึง
มีสูงกว่าเออ
ใช่ มีคนสูง สอง เมตรกว่าครับ น้องจูเนียร์เป็นน้องพวกผมอีกนะ
ๆ อายุ สิบเก้า ครับ
วันนี้เราเห็นน้องวินตัวเล็กเลยวันนี้
ใช่ครับ
อุ้ยตะเล็ก
คือนานๆทีผมจะรู้สึกผมแบบต้องเงยหน้า นานๆที ใช่
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้มีใครได้ปะทะใครบ้างอ่ะเมื่อกี้เห็นแล้วคนสองคนปะทะกันตลอด
อ่ะ
เริ่มเลยตอนแรกมียังคุยเออร์วินอยู่เลยครับว่า
อืม
อุ้ยโค้ชนี่กัปตันนี่ลงเราทีมแรกเลยเกมแรกเลยตื่นเต้นไหม
เออ
กลัวมากแต่ดีใจมากที่เห็นเออร์วินอยู่ในสนาม
เดินเดินไปมองหน้ากันแล้วเอออุ่นใจวะอย่างน้อย
แต่เราอยู่คนละทีมนะ
ก็ยังอุ่นใจ
ยังดีครับ
ก็ยังอุ่นใจ
ครับผม
อืม
เขาเรียกว่ารู้มือกัน
อืมรู้มือกันเคยเล่นด้วยกันสักสักนิดสักหน่อยครับผมก็อ่ากล้าใส่หน่อย
ใช่
กล้าใส่เลยคำพูดแปลก
ขอโทษครับ
เขาแต่เขาบล็อกเราตลอดเลยนะ
เฮ้ยไม่โดนไม่ใช่ผมแล้วนะไม่ใช่ผม
เฮ้ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไม่หมายถึงเออร์วินนะบล็อกแทนนะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ผมคนนั้นไม่ใช่ผม
อ๋อไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ผมจำผิดแล้วพี่จำผิดแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
ครับ
เอาแล้วพี่เจพี่เจเป็นไงคะ
ครับผม
วันนี้ฟอร์มเราเป็นไง
แล้วผมว่าผมก็โอเคนะ ผมรู้สึกว่าผมก็ทำแต้มได้พอสมควรในในเวลาที่ผมมีอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็จริงๆเสียดายแบบเวลาน้อยไปหน่อยเนาะจริงๆถ้าเกิดเวลาเยอะกว่านี้เพราะเอาจริงตอนผมกลับมานั่งอ่ะคือเครื่องเพิ่งติดเองครับผมรู้สึกว่าโอ้ยยังไปได้อีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแต่ว่าก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ต้องผัดกันเล่นแหละ
เดี๋ยวต้องรอวันจริงวันที่แข่งกันจริง
วันจริง
อืมมีนับสถิติกันไหมคะเมื่อกี้ว่าแต่ละคนได้เท่าไหร่
ได้กี่ลูกกันบ้าง
มีนับไหมคะ
ๆ ไม่ได้นับเลยครับ
มันเยอะเกินอะ
มันเยอะจนนับไม่ไหวเนาะ
เพราะว่าเวลาเข้าสนามไปอะครับ ทุกอย่างมันเร็วมาก
เออ
เราไม่ทัน สิบสอง วิอะครับที่โฮบอลของแต่ละทีมอะผมลืมไปแล้วว่ามันมี สิบสอง วิด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันเร็วมากเลยไม่ทันนับอะไรเลยครับ
ครับผม
และอย่างวันนี้จากที่ดูแล้วเรารู้สึกว่าพอวันจริงที่เราจะไปแข่งเนี่ยเราต้องระวังใครเป็นพิเศษไหมวันเนี้ย
โอ้จริงๆจริงๆผมต้องพูดก่อนว่าผมมาเคยถ่าย demo มาก่อน
อ่า
แล้วคือจริงๆวัน demo มันจะมีหลายโหมดเกมหลาย game mode มากๆ แบบจะเป็นหนึ่งหนึ่งหรือยิงหรือว่าสามสามแบบนี้นี่แหละก็คือรู้สึกว่าเออมันจะมีวิธีหลากหลายมากๆที่ทุกคนจะได้เล่นก็รู้สึกว่าจะ enjoy อีกแบบตื่นเต้นอีกแบบครับผมกดดันอีกแบบครับ
พี่เจษล่ะคะ
เออผมรู้สึกว่าถ้าอะไรที่น่ากลัวที่สุดก็เป็นหัวใจตัวเองนะครับผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าทุกคนที่มาที่เนี่ยทุกคนมี ผมจะพูดว่าทุกคนที่มาเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกคนมี basic แล้วก็มี skill การเล่นบาสอยู่แล้ว แค่ว่าเราจะสามารถคุมจิตใจตัวเองให้นิ่งได้มากน้อยแค่ไหนผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม
ผมก็จริง ๆ ก็ไม่มีอะไรครับ ระวังระวังตัวเองบาดเจ็บแล้วกันครับ เพราะว่าเราต้องใช้ร่างกายด้วยอะไรครับ ก็เล่น safe safe เล่นสนุกสนุกกระชับมิตรครับ
อืมใช่เพราะคุณคือตัวแบบสร้างสีสันนะโดนแซวตลอดเวลาเหมือนกันนะ
ผมก็งงเหมือนกัน
เออ
งงมาก
ทำไมทำไมต้องเป็นเรา
เมื่อกี้กรรมการเขาก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวรอบหน้าให้ฝากติดไมค์เออร์วินด้วยเพราะว่าเป็นนักกีฬาที่พูดเยอะมากเขาอยากรู้ว่าพูดอะไรบ้าง
คือมันมันเล่นไปมันกลัวเครียดไงกลัวเครียดไปมันก็ต้อง
entertain
entertain หน่อย
เออ
ใช่
แล้วคุณบอกว่าพี่เต๋อยังเล่นอะไรเล่นเลยเมื่อกี้
โอ้ผมไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยมากครับเหนื่อยมากแล้วผมไม่เอาแล้ว อย่าส่งบอลมา
พอแล้ว
ไม่งั้นผมทิ้งบอลแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เออเออแล้วอย่างปกติ ATLAS อย่างเงี้ยถ้าถามว่าใครเป็นตัวตึงในทีมเราเนี่ยอย่างสามคนที่มาวันนี้คือคือ the best ของเราแล้วป่ะ
เอาเรียกว่าเล่นบ่อยๆ จะเป็นพวกเราสามคนแล้วกันครับที่เล่นด้วยกันบ่อยๆ จริงๆมิวออนก็เล่นบาสครับ แต่ว่านานๆทีจะมาแจมด้วยกันใช่เพราะว่ามิวออนจะถนัดวอลเลย์บอล
ครับ
ใช่
จะเล่นด้วยกันบ่อยไหมพวกเรา
จริงๆก็บ่อยนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราว่างคิวตรงกันก็จะมาเล่นด้วยกันตลอดอยู่แล้ว ซ้อมด้วยกันตลอดอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ
มีสถิติไหมพวกคุณสามคน
อุ้ยเรียกว่าสลับกันแต่ละวันเลยครับผมบางวันคนนี้มาอีกคนนึงมา
สมมุติวันแบบไหนแทสจะแบบมือขึ้นมือหนึ่งอะไรเงี้ยวันแบบไหนที่เออร์วินหรือพี่เจจะขึ้นอะไรเงี้ยมันมีปะ
มีครับ
ยังไง
อย่างแทสอย่างแทสนี้ถ้ามือขึ้นเนี่ยเขาจะพิ้วเหมือนสายน้ำ
ว้าว
วันไหนพี่เจนมือขึ้นเนี่ยเขาจะ
slasher
slasher แปลว่าอะไรวะ
slasher คือตัดตรงกลาง
ตัดตรงกลางครับแปลว่า
ส่วนเออร์วินเนี่ย Twin Tower ครับวันไหนมาคือยกสูงไม่มีใครจับบอลถึง
เออเล่นบนบนเล่นบนบนประมาณนั้น
เออได้เปรียบสุดๆนะเอออ่ะงั้นเราฝากแฟนๆรอติดตามชมรายการเราดีกว่า
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม Three Fight Three Basketball นะครับ เรียกว่าเป็นสีสันใหม่สำหรับวงการบันเทิงนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้มาติดตามกีฬาบาสเกตบอลเยอะๆ จะได้มีรายการดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ครับผม
อัปเดตผลงานกันดีกว่าตอน
ATLAS กันบ้าง
ใหม่อะไรใหม่
อึดอัดจังเลย
ตอนนี้จะเป็นในเรื่องของการฝึกซ้อมกีฬาอาจจะพักงานในวงการ
ครับ
คือค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นไปทางการเล่นกีฬา
ใช่
ช่วงนี้ก็เลยเรื่องเรื่องของวงก็ก็ยังซ้อมกันอยู่เรื่อยๆครับ นี่เดี๋ยวเสร็จนี้ก็ต้องไปซ้อมเต้นกันต่อ
ซ้อมเต้นเพื่อ
ไม่บอกครับ
งาน fest ครับงาน fest ที่
ก็สเปกตาโคแล้วก็มีงานริมหาดก็มีเรามีหลายงานมาก
แล้วก็ผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากๆโอลิมป๊อปเหมือนกันครับผมบอกเลยว่ากลางปีเนี่ยเรื่องกีฬามาอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ ใช่
เรียกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีของกีฬาครับผม
อ่า
ใช่เราก็จะเต็มที่แล้วก็ซ้อมให้เรียกว่าสมกับที่ทุกคนตื่นเต้นรอคอยครับ
อืม
กลายเป็นว่าปีนี้เราจะมากลายเป็นวงนักกีฬาไม่เป็นนักร้องแล้วเหรอคะ
ไม่เคยเป็นนักร้องครับ
เฮ้ย
ปีที่แล้วเป็นอะไรเป็นตลก
เออ
ปีนี้เป็นนักกีฬา
เป็นเราเป็นนักร้องกี่โมงคะเป็นนักร้องกี่โมง
ฮะ
เป็นนักร้องพาร์ทไทม์ครับ
เป็นนักร้องที่เล่นตลกได้เล่นกีฬาได้
ใช่
ครบเครื่องนะ
ไม่เหมือนวงอื่นจริง
อ่ะอย่างนั้นเราก็จริงจังเหมือนกันใช่ไหมกับโอลิมป๊อปก็จริงจังมาก
ๆผมว่าอันนั้นมันยังไงมันก็จริงจังไหมผมว่าทุกคนก็จริงจังในกีฬาที่ตัวเองเล่นแหละครับ แต่ก็เน้นไปที่ความสนุกมากกว่า เพราะว่าเป็นครั้งแรกของของประเทศไทยแล้วกันที่รวม T-Pop ศิลปิน ทุกคนมาผมว่ามันเหมือนเพื่อนเล่นกันนะครับ
อืม
แล้วอย่างนี้ ATLAS ได้อยู่ด้วยกันไหมอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
คุณเอาง่ายๆอยากอยู่กับใครอย่างเงี้ยแต่ละคนอาจจะมีแบบเพื่อนร่วมทีมในดวงใจหรือเปล่า
ผมผมอยากอยู่กับพี่จังครับ
เอ้
เฮ้ยเอานะเอาตามกำลังจะพูดจังเลย
เอางี้ผมผมผมอยากอยู่กับพีมวสุครับ
เฮ้ย
น้องพีมตึงมากๆ ตัวตึงอีกคนเลยครับ
เออมีเหตุผลไหมมีเหตุผลไหมทำไมต้องเป็นคนนี้อะไร
เรียกว่าเคยเคยผ่านตาอะไรอย่างนี้เห็นเขาเล่นบาสหรือว่าเนี่ยเออร์วินก็เคยไปเล่นด้วยมาก่อน เรียกว่า
อ่า
เห็นฟอร์มแล้วเก่งมากๆครับผมใช่ไม่อยากให้ไปอยู่ทีมอื่นเดี๋ยวแพ้
พี่เจษ
เก็บศัตรูไว้ใกล้ตัว
ครับ
คือถ้าแทดเอาพีมไปเนี่ยต้องต้องส่งฮาร์ดมาทางนี้
เออ
เพราะว่าฮาร์ดกับพีมอาจจะต้องแยกกันหน่อยเดี๋ยวจะเกินไปแต่ว่าเราสนุกแล้วก็ล่าสุดเราก็ไปเล่นกับจังซึ่ง
หรอ
ใช่
จังโอ้โหตัวขยันมากตัวนี้คือแบบว่าถ้าได้มาเล่นด้วยคงสนุกมากแต่ผมว่าโดยรวมอ่ะคือจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า
ครับ
T-Pop อะเราสนิทกันมากอยู่แล้วผมรู้สึกว่าการที่มี OLYPOP อะมันเหมือนทำให้เราสนิทกันมากขึ้นแล้วผมพูดเลยว่าตอนเนี้ยผมว่า
ใช่
T-Pop กำลังมาใน
เฮ้ย
ผมเลยรู้สึกว่าการที่เรากระชับมิตรมากขึ้น แล้วก็อนาคตเราก็จะได้แบบร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
ทำให้วงการมันเติบโตขึ้นไป
สาธุครับ
community ใหญ่ขึ้น
เฮ้ย
เออมาละ ตัวตึงเหมือนกันจะเป็นตัวพี่ตัง โอเค
ตะกี้ใครนะพี่
พี่ตังบริบูรณ์พี่แจ๊ดพี่ตัง
พี่แจ๊ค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 
พี่ตังบริบูรณ์
ไม่รู้ว่าใคร
โอเคครับ
อ่ะ
ต่อต่อต่อ
เราเราพูดชื่อกีฬาได้ไหมเราพอจะรู้บ้างอย่างว่าเราจะแข่งอะไรกันบ้าง
อันนี้ อันนี้ยังไม่ประกาศครับผมก็ยังไม่รู้ตัวศิลปินเองก็ไม่รู้เหมือน
ยังไม่ประกาศ
ใช่ครับ
กันครับ
แต่แต่ถ้าเราติดตามกราฟิกก็จะมีเป็นลูกบอล
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่
อ่
ตอนนี้ตอนนี้มีฟุต
าใช่ใช่ฟุต
า
ซอลมีสี่คูณร้อย
ซอล
สิบคูณร้อยเท่าเท่าที่เห็นในกราฟิกจะประมาณนี้ครับ
ครับ
มีโอกาสจะมีกีฬาพื้นบ้านไหมคะ เป่ากบโดนกีฬาเล่น
อยากให้มีเหมือนกันครับ
ถ้ามีผมอาจจะต้อง
กะลาอย่างเงี้ย
ต้องส่งเออร์วิน
เออ
เออเออวิถนัดอะไรนะถนัดนะ
ฮะเขาเรียกว่ากินวิบากเออวินอะ
เฮ้ย
มาเก็บกินวิบากชอบมากชอบมากเล่นสมัยมัธยม
เออ เออ
โดดยงโดดยาง
ดกยงยกกังเนี่ยเหรอ
โดดยงโดดยาง
ใช่ครับ
อ่ะ
เออ
อุ้ยโทษพี่
แล้วเราก็เตรียมตัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่
จริงครับ
เอออ่ะแต่งานเพลงตอนนี้ยังพูดไม่ได้
ครับผมเรียกว่าต้องรอติดตามนะครับผมแค่
ยังครับ
search ATLAS ครับผมมาแน่ๆครับ
แต่ว่าแน่นอนครับยังไงเราก็ต้องปล่อยเพลงเนาะทุกคนก็
อืม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว
อ่า
ไม่ไม่นานเกินรอแล้วกันครับ
เอางี้อย่างปีนี้อยากเห็น ATLAS ไปใน way ยังไงบ้างพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โตครับ
โต
โตขึ้น จริงๆเราก็พูดโตทุกปีครับแต่ว่าเรารู้สึกว่ามี
ใช่ ปีนี้
เออ
ก็ก็หมุนละ
อ่ะโทษ
ผมก็คิดไม่ออกผมกำลังพูดไปเรื่อยอยู่
ไม่ต้องเกี่ยงกัน
ก่อนก่อนหน้านี้เราโตแล้วปีนี้เรา เป็นเรียกโตแก่
อุ้ย
เออ
ตัวแก่
พอแล้วพี่ไม่เอาเราจะไม่ออมแก่วงเราจะไม่ออมแก่ครับเออไม่ออมแก่
ไม่ออมแก่แต่ว่าอ่ะ ไม่มีคำพูดแล้ว
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นในเวผู้ใหญ่หรือเปล่า
อ่า
ผู้ใหญ่
เออ
เป็นเรียกว่า ATLAS ใน new version อีกรอบครับผม
เอ เค เอ อาวุโส
เอ้ย
เออ
มาชัวมาชัว
เดี๋ยวมาชัวร์มา
อ่า
มาชัวร์
ชัวร์
ครับ
อ่ะเอาเป็นว่าโตขึ้นทุกปีทุกปีเนาะ
เอาจริงๆว่า
ได้อะไรไหมเนี่ยพี่
ตั้งแต่เราพูดมาโคตรไม่มาชัวร์เลย
ได้ได้
<laughs>